ครับต้มบนเตาแก๊สปิกนิกนะครับ ก็เปิดไปเลยครับก็คือก็คือไม่ควรที่จะเอา ก็ควรจะหาตะแกรงอะไรมารองนะครับซึ่งผมเปิดไฟแรงประมาณหนึ่งนะครับ ก็เปิดฝาไว้เพื่อดูว่า ต้องการน้ำ นะครับ การเห็นน้ำไหลครับนะครับ ก็ ลองจับเวลาดูนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ ครับ สองนาทีนิดๆน้ำกาแฟก็จะไหลนะครับ นี่เสียงเมื่อกี้นะครับเสียงเป็นเสียงน้ำ ที่อยู่บนตัวกาแฟเมื่อกี้ผม ผมไม่ได้เช็ดออกนะครับ ครับเสียงนี้คือน้ำ ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ น้ำก็จะเริ่มไหลออกมาแล้วครับ ก็ให้เริ่มหรี่ไฟลงนะครับเมื่อน้ำกาแฟเริ่มไหลออกมานะครับ ดูไฟผมหรี่ลงมานะครับ ครีมาครับจะเริ่ม มีครีมาครับน้ำก็จะไหลออกมานะครับ หากทุกท่านกลัวน้ำมันพุ่งนะครับก็สามารถ ปิดฝาได้นะครับแต่นี่คือน้ำเนี่ยผมเติมในปริมาณที่เหมาะสมมันจะไม่พุ่งครับ ท่านก็ได้ครีมาอย่างสวยงามแบบนี้นะครับ ก็ เมื่อ นะครับก็หรี่ไฟเมื่อสุดฝานี่แหละครับ นะครับ ก็ จบในส่วนของการต้มก็ประมาณใช้เวลาประมาณสองนาทีนิดสำหรับเตาแก๊สนะครับ เนาะก็จะประมาณนี้ครับ ฟองสวยงามเลยนะครับ ครีมาสวยงามครับ